ต่อไปนะคะในส่วนที่ 3 นี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะในระบบสืบพันธุ์นะคะจริงๆแล้วตัวฮอร์โมนเนี่ยนะคะเป็นสารชีวเคมีที่สร้างขึ้นจากเซลล์นะคะจากบริเวณของกลุ่ม ต่อมไร้ท่อนะคะที่มันจะสามารถส่งผ่านแล้วก็แทรกซึมเซลล์นะคะผ่านทางกระแสเลือดนะคะไปโดยตรงนะคะแล้วก็ไปมีผลกับอวัยวะเป้าหมายหรือว่า target organ นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฮอร์โมนแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกับอวัยวะทุกส่วนที่ฮอร์โมนเคลื่อนตัวผ่านนะคะแต่จะส่งผลที่อวัยวะเป้าหมายเท่านั้นนะคะโดยอวัยวะที่เป้าหมายเนี่ยนะคะอาจจะถูกควบคุมโดยฮอร์โมน1ตัวหรือมากกว่า1ตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ฮอร์โมนเนี่ยนะคะมันจะมีหน้าที่ที่สำคัญหลักๆภายในร่างกายของสัตว์นะคะหน้าที่แรกก็คือรักษาสภาพแวดล้อมภายในร่างกายนะคะหน้าที่ที่2ก็คือเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์นะคะรวมถึงการเจริญเติบโตเต็มวัยของสัตว์ด้วยนะคะหน้าที่ที่3ก็คือควบคุมการทำงานโดยอัตโนมัตินะคะอันนี้ควบคุมโดยระบบประสาทส่วนกลางนะคะทีนี้เรามาดูฮอร์โมนนะคะที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์นะคะซึ่งฮอร์โมนจากระบบสืบพันธุ์เนี่ยนะคะมันจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มหลักๆนะคะกลุ่มแรกนะคะจะเป็นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองนะคะซึ่งจะแบ่งเป็นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะแล้วก็ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหลังนะคะฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะก็ได้แก่ฮอร์โมนพวกโกนาโดโทรปินนะคะแล้วก็โปรแลคตินนะคะส่วนฮอร์โมนที่มาได้จากต่อมใต้สมองส่วนหลังนะคะก็ได้แก่พวกออกซิโตซินนะคะ กลุ่มที่2นะคะคือกลุ่มฮอร์โมนจากไฮโปทาลามัสนะคะพวกนี้นะคะก็ได้แก่พวก releasing hormone นะคะแล้วก็ inhibitory hormone นะคะส่วนกลุ่มที่3เนี่ยนะคะเป็นกลุ่มฮอร์โมนจากอวัยวะสืบพันธุ์นะคะซึ่งกลุ่มฮอร์โมนนี้นะคะจะมาจาก3ส่วนหลักๆก็คือฮอร์โมนจากอัณฑะนะคะซึ่งก็คือพวกกลุ่มฮอร์โมนเอนโดรเจนนะคะกลุ่มที่2ก็คือมาจากรังไข่นะคะก็จะพวกเอสโตรเจนนะคะแล้วก็โปรเจสเตอโรนนะคะส่วนที่3เนี่ยก็จะมาจากรกนะคะซึ่งที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นฮอร์โมน PMS นะคะแล้วก็HCG นะคะอันนี้คือ3กลุ่มฮอร์โมนที่สำคัญที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะคะ นอกจากฮอร์โมนทั้ง3กลุ่มนี้แล้วนะคะก็ยังมีฮอร์โมนอีกส่วนหนึ่งนะคะเรียกว่าฮอร์โมนโพสตาแกลนดินนะคะฮอร์โมนส่วนนี้นะคะจะสร้างมาจากผนังมดลูกแล้วก็รกของสัตว์เพศเมียนะคะซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับการทำงานของระบบสืบพันธุ์นะคะโดยมีหน้าที่ในการควบคุมการหลั่ง LH นะคะที่มีผลให้เกิดการตกไข่ในสัตว์เพศเมียนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการหดตัวของมดลูกแล้วก็ท่อนำไข่นะคะรวมถึงทำให้คอร์ปัสลูเทียมเนี่ยนะคะสลายตัวนะคะแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการหดตัวนะคะของมดลูกในขณะที่มีการคลอดนะคะทีนี้เรามาดูฮอร์โมนนะคะแต่ละกลุ่มนะคะที่อยู่ในเกี่ยวข้องเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะคะกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองนะคะฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยนะคะที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์นะคะก็มี2ตัวหลักๆก็คือตัวโกนาโดโทรปินนะคะซึ่งมันก็คือฮอร์โมน FSH นะคะแล้วก็ LH นะคะรวมถึงฮอร์โมนโปรแลคตินนะคะ ซึ่งฮอร์โมนทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ก็มีหน้าที่สำคัญนะคะในระบบสืบพันธุ์นะคะ โดยเฉพาะฮอร์โมนโกนาโดโทรปินหรือว่า FSH นะคะ แล้วก็ LH นะคะ 2 ตัวนี้นะคะ มันจะมีความสำคัญทั้งในสัตว์เพศผู้และเพศเมียที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าในสัตว์เพศเมียเนี่ยนะคะฮอร์โมนโกนาโดโทรปินเนี่ยนะคะจะกระตุ้นการเจริญเติบโตของไข่นะคะ แล้วก็กระตุ้นเกี่ยวกับการสร้างฮอร์โมนภายในกระเปาะไข่นะคะ รวมถึงกระตุ้นให้เกิดการตกไข่ แล้วก็การเจริญเติบโตของไข่นะคะ แล้วก็การสร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนด้วยนะคะ แต่กรณีของสัตว์เพศผู้นะคะฮอร์โมนโกนาโดโทรปินนะคะจะมีความเกี่ยวข้องกับการสร้างตัวอสุจินะคะ แล้วก็กระบวนการ spermatogenesis นะคะ รวมถึงกระตุ้นการเจริญเติบโตต่างๆนะคะของที่เกี่ยวข้องอสุจินะคะ กระตุ้นฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนร่วมอื่นๆนะคะ ส่วนฮอร์โมนตัวที่2นะคะก็คือโปรแลคตินนะคะ ตัวโปรแลคตินนี้นะคะก็จะมีความสำคัญทั้งในสัตว์เพศผู้และก็เพศเมียนะคะ ในกรณีของสัตว์เพศเมียนะคะ มันก็จะช่วยเกี่ยวกับกระตุ้นการทำพัฒนาการนะคะของ corpus luteum นะคะ แล้วก็รักษาความเป็นสภาพของ corpus luteum ไว้นะคะ เพื่อให้ผลิตแล้วก็หลั่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนได้อย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีการ หน้าที่นะคะเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นการเจริญของต่อมสร้างน้ำนมนะคะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างน้ำนมนะคะ ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ นอกจากนี้นะคะฮอร์โมนโปรแลคตินนะคะยังช่วยควบคุมนะคะทำให้สัตว์เนี่ยแสดงพฤติกรรมนะคะ โดยเฉพาะในสัตว์เพศเมียนะคะ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้แม่สัตว์เนี่ยนะคะ มีความเลี้ยงลูกนะคะ มีความต้องการเลี้ยงลูกนะคะ แสดงพฤติกรรมที่จะต้องดูแลลูกของตัวเองออกมานะคะ แต่กรณีของสัตว์ปีกนะคะ ก็จะกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมการฟักไข่นะคะ ซึ่งเกิดในสัตว์ปีกเพศเมียนะคะ กรณีของในสัตว์เพศผู้นะคะ ตัวโปรแลคตินเนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้ตัวอสุจิเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้สัตว์เพศผู้เนี่ยแสดงพฤติกรรมออกมาก็คือความสมบูรณ์เพศนะคะ แสดงลักษณะของการเป็นสัตว์นะคะ เพื่อพร้อมที่จะผสมพันธุ์กับสัตว์เพศเมียนะคะ ทีนี้เรารู้จักฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหลังนะคะ ซึ่งฮอร์โมนที่สำคัญเนี่ยก็คือฮอร์โมนออกซิโตซินนะคะ ซึ่งออกซิโตซินเนี่ยมันมีบทบาทและหน้าที่สำคัญในเฉพาะสัตว์เพศเมียเท่านั้นนะคะ ซึ่งออกซิโตซินเนี่ยมันจะเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อผนังมดลูกนะคะ แล้วก็ท่อนำไข่นะคะ ในช่วงที่มีการคลอดลูกสัตว์นะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการหลั่งน้ำนมนะคะ เมื่อลูกสัตว์เนี่ยดูดนมจากแม่นะคะ หรือว่ามีการรีดนมด้วยเครื่องนะคะ ฮอร์โมนกลุ่มที่2นะคะคือฮอร์โมนจากกลุ่มไฮโปทาลามัสนะคะ ซึ่งฮอร์โมนนี้นะคะเป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากไฮโปทาลามัสแล้วก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำงานของระบบสืบพันธุ์นะก็ได้แก่ฮอร์โมน gonadotrophic releasing hormone นะคะ ส่วนตัวที่2นี้นะคะก็คือ prolactin inhibiting hormone นะคะหรือ PIH นะคะฮอร์โมน2ตัวนี้มีความสำคัญยังไงนะคะ ฮอร์โมน2ตัวนี้นะคะในสัตว์เพศผู้และสัตว์เพศเมียเนี่ยก็มีความสำคัญใกล้เคียงกันนะคะกรณีของฮอร์โมน GnRH นะคะถ้าในสัตว์เพศเมียและในสัตว์เพศผู้นะคะจะทำหน้าที่ในการกระตุ้นนะคะการสร้างและการหลั่งฮอร์โมน FSH นะคะแล้วก็การสร้างและก็การกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน LH นะคะทั้งในสัตว์เพศผู้และในสัตว์เพศเมียนะคะแต่กรณีของฮอร์โมน PIH นะคะอันนี้มีหน้าที่สำคัญเฉพาะในสัตว์เพศเมียนะคะโดยมีหน้าที่ในการยับยั้งการสร้างนะคะและการหลั่งฮอร์โมนโปรแลคตินนะคะทีนี้เรามาดูฮอร์โมนในกลุ่มที่3นะคะซึ่งเป็นกลุ่มฮอร์โมนจากอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ฮอร์โมนกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มฮอร์โมนที่ผลิตแล้วก็หลั่งมาจากอัณฑะของสัตว์เพศผู้นะคะรวมถึงจากรังไข่แล้วก็รกของสัตว์เพศเมียนะคะซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้นะคะมันจะมีหน้าที่โดยตรงนะคะในการสืบพันธุ์และอาจจะมีผลทางอ้อมเกี่ยวกับการเจริญเติบโตและการสร้างเนื้อเยื่อของร่างกายสัตว์ด้วยนะคะฮอร์โมนตัวแรกนะคะเป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากอัณฑะนะคะ ฮอร์โมนที่ผลิตจากอัณฑะเนี่ยที่สำคัญก็คือฮอร์โมนแอนโดรเจนนะคะฮอร์โมนแอนโดรเจนเนี่ยนะคะจะช่วยเกี่ยวกับการกระตุ้นนะคะการเจริญแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของอวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆของสัตว์เพศผู้นะคะจนถึงขั้นที่พร้อมจะผสมพันธุ์นะคะหรือเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เต็มที่นะคะ รวมถึงมีหน้าที่ในการกระตุ้นและควบคุมการทำงานนะคะของต่อมร่วมต่างๆที่จำเป็นนะคะที่อาจารย์กล่าวไว้ในช่วงแรกแล้วนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับฮอร์โมน FSH นะคะซึ่งกระตุ้นการ เจริญแล้วก็สร้างนะคะท่อสร้างอสุจินะคะรวมถึงกระตุ้นกระบวนการ spermatogenesis นะคะรวมถึงควบคุมการทำงานของไฮโปทาลามัสแล้วก็กระตุ้นให้สัตว์เพศผู้นะคะแสดงออกทางพฤติกรรมของสัตว์เพศผู้อย่างเต็มที่นะคะ ฮอร์โมนส่วนต่อมานะคะก็เป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากรังไข่ของสัตว์เพศเมียนะคะฮอร์โมนส่วนนี้นะคะฮอร์โมนที่สำคัญนะคะมีอยู่2ตัวก็คือเอสโตรเจนนะคะแล้วก็โปรเจสเตอโรนนะคะซึ่งเอสโตรเจนเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่ในการส่งเสริมการเจริญนะคะของอวัยวะในระบบสืบพันธุ์ของสัตว์เพศเมียนะคะแล้วก็พัฒนาการให้พร้อมที่จะรองรับการสืบพันธุ์นะคะแล้วก็ช่วยทำให้ เกิดลักษณะการเป็นสัตว์นะคะหรือพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะคะแล้วก็ทำให้สัตว์เนี่ยแสดงพฤติกรรมที่เป็นสัตว์ออกมานะคะแล้วก็ มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเต้านมนะคะแล้วก็ต่อมน้ำนมเพื่อให้สามารถผลิตน้ำนมได้นะคะรวมถึงการกระตุ้นลักษณะความเป็นสัตว์เพศเมียด้วยนะคะฮอร์โมนตัวที่2นะคะก็คือโปรเจสเตอโรนนะคะฮอร์โมนตัวนี้นะคะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของไฮโปทาลามัสนะคะแล้วก็ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผนังมดลูกนะคะ โดยเฉพาะผนังมดลูกชั้นในนะคะเพื่อรองรับการเจริญเติบโตของตัวอ่อนนะคะรวมถึง ลดการบีบตัวของมดลูกนะคะแล้วก็รักษาสภาพการตั้งท้องนะคะให้สมบูรณ์นะคะตลอดระยะเวลาการตั้งท้องของสัตว์นะคะ แล้วก็ส่งเสริมการเจริญของเต้านมแล้วก็ต่อมน้ำนมนะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกับเอสโตรเจนในการควบคุมการเป็นสัตว์ของสัตว์ด้วยนะคะโดยเฉพาะในสัตว์เพศเมียนะคะฮอร์โมนส่วนที่3นี้นะคะก็คือฮอร์โมนที่ผลิตจากรกของสัตว์เพศเมียนะคะซึ่งฮอร์โมนที่สำคัญเนี่ยมีอยู่2ตัวก็คือ PMSG แล้วก็ HCG นะคะ ตัว PMSG เนี่ยนะคะจะเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นให้มีการเจริญเติบโตของกระเปาะไข่เพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะคะที่ร่างกายสามารถผลิตได้นะคะ ส่วนฮอร์โมนตัวที่ 2 ก็คือ HCG นะคะฮอร์โมนตัวนี้นะคะจะรักษาสภาพของมดลูกนะคะให้เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตและการพัฒนาของตัวอ่อนในท้องของแม่สัตว์ต่อไปนะคะ สำหรับในส่วนที่3เนี่ยนะคะเกี่ยวกับฮอร์โมนในระบบสืบพันธุ์นะคะจริงๆแล้วฮอร์โมนเนี่ยนะคะมีหน้าที่หลักๆก็คือว่ารักษาสภาพแวดล้อมของร่างกายนะคะเร่งการเจริญเติบโตนะคะรวมถึงควบคุมการทำงานโดยอัตโนมัติของร่างกายนะคะซึ่งฮอร์โมนหลักๆที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์นะคะมาจาก3กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองนะคะแล้วก็กลุ่มฮอร์โมนจากไฮโปทาลามัสนะคะแล้วก็กลุ่มฮอร์โมนจากระบบสืบพันธุ์นะคะและนอกจาก3กลุ่มนี้นะคะก็จะต้องพูดถึงฮอร์โมนกลุ่มของพรอสตาแกลนดินนะคะซึ่งผลิตมาจากผนังมดลูกแล้วก็รกของสัตว์นะคะซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการทำงานของระบบสืบพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำให้เกิดการหลั่ง LH นะคะทำให้เกิดการหดตัวของมดลูกนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการสลายตัวของคอร์ปัสลูเทียมนะคะรวมถึงกระตุ้นการหดตัวของมดลูกขณะคลอดสัตว์ด้วยนะคะอันนี้เป็นหน้าที่สำคัญของฮอร์โมนทั้ง3กลุ่มนะคะแล้วก็ตัวฮอร์โมนที่จำเป็นนะคะที่นักศึกษาควรทราบเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของสัตว์ทั้งเพศผู้และเพศเมียค่ะ